คุณรู้หรือไม่คะว่าทานอาหาร 8 ชนิดนี้นะ จะช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ลดความเสี่ยงของหัวใจวาย แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะก็ยัง ต้องการนะคะที่จะว่ารับประทานอาหารนะคะเพื่อช่วยลดนะคะเรื่องความดันโลหิตลงนะคะควบคู่นะคะไปกับการรับประทานยาตามที่เราได้รับจากคุณหมอมานั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามันมีอาหารอะไรบ้างหนึ่งก็คือว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาตินั่นเองนะคะ จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆเลยนะคะ จะมีทั้งแคลเซียมโพแทสเซียมนะคะ แล้วก็แมกนีเซียมในปริมาณที่สูงนะคะ จะช่วยในเรื่องลดความดันโลหิตเราลงได้นั่นเองนะคะ ในตอนเช้าๆนะคะ เราสามารถรับประทานโยเกิร์ตกับผลไม้ชนิดอื่นนะคะ เพื่อเป็นอาหารเพื่อสุขภาพได้นั่นเองนะคะ 2ก็คือว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั่นเองนะคะ จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยเราในเรื่องลดความดันโลหิตได้ดีด้วยนั่นเองนะคะ 3 บีทรูทนะคะ เป็นผักที่มีไนตริกออกไซด์ที่สูงนะคะ จะช่วยในเรื่องลดความดันโลหิตได้ดีนั่นเองนะคะ 4 ก็คือว่ามันเทศนะคะ จะเต็มไปด้วยแมกนีเซียมนะคะ โพแทสเซียม แล้วก็ไฟเบอร์นะคะ จะมีสรรพคุณนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตเราได้ด้วยนั่นเองนะคะ 5 ผักใบเขียวนะคะ ก็เช่นพวกกะหล่ำปีผักโขมผักคะน้าหรือว่าผักใบเขียวชนิดอื่นๆนะคะ จะมีพวกสารไนตริตสูงนะคะ มีประโยชน์นะคะ ในการช่วยลดความดันโลหิตเราได้ด้วยนั่นเองนะคะ 6 ก็คือว่าปลาที่มีไขมันนั่นเองค่ะ เช่นปลาแซลมอนหรือปลาแมคเคอเรลนั่นเองนะคะ จะอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 นะคะ แล้วก็วิตามินดีนะคะ ที่มีผลดีต่อหัวใจของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นสารอาหารที่สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ 7 เมล็ดพันธุ์พืชและก็ข้าวโอ๊ตนั่นเองนะคะ จะมีใยอาหารนะคะ ที่เราเรียกว่าเบต้ากลูแคนนั่นเองนะคะ จะช่วยลดในเรื่องลดความดันโลหิตได้ดีด้วยนั่นเองนะคะ 8 ก็คือว่าถั่วฟิตาซิโอนั่นเองนะคะ ถ้าหากเรารับประทานถั่วชนิดนี้เข้าไปนะคะ ในช่วงเวลาที่เราเครียดๆนะคะ ก็จะสามารถให้เราผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องการลดความดันโลหิตลงได้นั่นเองนะคะ การรับประทานถั่วชนิดนี้นะคะ จะต้องรับประทานแบบที่ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ถึงจะเป็นผลดีต่อในเรื่องการลดความดันเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมนะคะว่าถ้าเราทานอาหาร 8 ชนิดนี้เข้าไปนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องการ ลดความดันโลหิต ลดความเสี่ยงทางหัวใจวาย หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองได้ดีนั่นเองนะคะ